วันนี้จะมาเทียบความแตกต่างกันระหว่างตอนจบนะครับของภาคกาโร่นะครับของเวอร์ชันอาจารย์วันกับอาจารย์มุราตะมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเรียกได้ว่าโคตรต่างกันเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับวันพันแมนนะครับภาคกาโร่แล้วกันเราเรียกแบบง่ายๆนะครับเพราะเป็นการต่อสู้กันนะครับระหว่างไซตามะสุดยอดพระเอกของเรื่องตัว buff โคตรโหดโคตรโกงนะครับประจำเรื่องวันพันแมนของเราที่ปะทะนะครับกับกาโร่นะครับที่นายนั้นเนี่ยเป็นฮีโร่ได้นะซึ่งเวอร์ชันของอาจารย์มุราตะนั้นนะครับก็เพิ่งจบไปนะครับอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็จะแตกต่างนะครับกับเวอร์ชันอาจารย์วันนะครับที่จบไปนะครับตั้งแต่ไก่โหแล้วนะครับซึ่งทั้ง2เวอร์ชันนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับตอนจบเนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ตอนจบนะในภาคของกาโร่มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เวอร์ชันของอาจารย์วันนั้นนะครับก็ไม่เหมือนกับเวอร์ชันอาจารย์มุราตะเลยวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับตอนจบที่แตกต่างกันออกไปนะครับของ2เวอร์ชันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอพูดก่อนละกันนะครับเผื่อหน้าใหม่นะครับที่ไม่ได้ติดตามวันพันแมนอย่างละเอียดเนี่ยจะไม่ทราบนะครับว่าวันพันแมนนั้นเนี่ยปกติจะมีทั้งหมด3เวอร์ชันละกันนะครับแต่โอเคมันจะมีเวอร์ชันหลักๆที่เราจะพูดวันนี้ก็คือ2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับของอาจารย์วันซึ่งก็จะเป็นนะครับคนเขียนเนื้อเรื่องแต่งเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือเวอร์ชันที่1ส่วนเวอร์ชันที่2นะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่เพิ่งจบไปนะครับหมายถึงว่าจบภาคกาโร่นะโดยจะเป็นเวอร์ชันนะครับของอาจารย์มุราตะนะครับแต่แน่นอนนะจริงๆแล้วมันก็เป็นการร่วมมือกันนะครับของอาจารย์วันกับอาจารย์มุราตะนะครับซึ่งดูเหมือนว่านะครับช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่านะครับอาจารย์มุราตะนั้นก็คงไม่ได้อยากจะแบบว่ามาแตกหรือมาแยกนะครับด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของตนเองน่าจะเป็นนะครับที่อาจารย์วันนะครับเห็นนะครับอยากให้เวอร์ชันของอาจารย์มุราตะนั้นมีความแตกต่างกันออกไปซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงแล้วกันนะครับในช่วงตอนจบละกันเนาะของภาคกาโร่นะครับว่าตอนจบนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างเราไปพูดถึงนะครับเวอร์ชันของอาจารย์วันกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะครับที่ทุกคนนั้นก็น่าจะพอเคยดูมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่าเวอร์ชันของอาจารย์วันนั้นเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเวอร์ชันของอาจารย์มุราตะซึ่งเวอร์ชันของอาจารย์วันนั้นจะมีความ dark นะครับยิ่งกว่าจักรวาล DC อีกนะครับคือจะมีความ dark นะครับกว่าเวอร์ชันอาจารย์มุราตะเยอะเลยซึ่งเวอร์ชันของอาจารย์วันนั้นนะครับกาโร่เนี่ยค่อนข้างนะครับจะโหดเลยนะครับกระทืบนะครับฮีโร่คลาส S นะครับเจียนตายนะครับแทบทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับฮีโร่คลาส S นั้นค่อนข้างห่างชั้นเลยล่ะกับกาโร่และถูกกาโร่นั้นนะครับกระทืบนะครับคือ feel แบบว่าพวกเองนะจะต้องตายคาส้นตีนได้ประมาณนั้นเลยนะครับคือมันจะมีความโหดกว่ามากนะครับและไหนนะครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยอีกนะครับที่จะค่อนข้างด่านะครับพวกฮีโร่ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่านะครับกาโร่นั้นเขานะครับก็คือมีความฝันของตัวเองนะครับก็คือจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปเขานั้นนะครับค่อนข้างสนับสนุนเกี่ยวกับพวกวายร้ายสุดๆเลยนะครับจึงทำให้พี่แกนั้นนะครับก็พูดจาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับกับพวกฮีโร่คลาส S feel แบบว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็มีแต่อุดมการณ์นะครับพวกปัญญาอ่อนบ้าๆนะครับคือเป็นสิ่งที่กาโร่นั้นเป็นปมในใจ และไม่เห็นด้วยนะครับกับฮีโร่คลาส S สุดๆนะครับมันจะมีความ dark กว่าเยอะ ซึ่งกาโร่นะครับในเวอร์ชันอาจารย์วันนั้นก็จะมีความโหดกว่านะก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับฆ่าผู้คนเนี่ยอยากจะฆ่ามากๆ โดยเฉพาะนะครับการฆ่าเด็กนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับก็คือไม่สามารถจะฆ่าได้ ซึ่งการต่อสู้กันนะครับระหว่างกาโร่กับไซตามะอันนี้โดยความเห็นส่วนตัวนะเวอร์ชันอาจารย์วันนั้นนะครับเฉพาะในภาคกาโร่นี้นะครับผมว่ามันโหดกว่านะหมายถึงว่ามันดูโหดกว่า dark กว่านะครับเวอร์ชันของอาจารย์มุราตะจนในท้ายที่สุดกาโร่นั้นก็คือพ่ายแพ้นะครับให้กับไซตามะนะครับซึ่งในเวอร์ชันของอาจารย์วันนั้น ทางด้านของกาโร่นั้นนะครับก็จะถูกนะครับหน้ากากหวานเนี่ยแล้วก็ฮีโร่คลาส S คนอื่นเนี่ยก็คือจะทำการฆ่ากาโร่ก็เหมือนกับว่านะครับจะไม่เก็บกาโร่เอาไว้นะครับซึ่งกาโร่นั้นนะครับก็ถูกอดีตอาจารย์ของตนเองนะครับก็คือกระทืบใหญ่ซัมเมอร์เซลเลยนะครับซึ่งกาโร่นั้นก็คือโดนเละเลย แต่ในท้ายที่สุดนะครับเวอร์ชันอาจารย์วันนั้นเนี่ยกาโร่นั้นก็สามารถหนีไปได้นะครับจากการช่วยเหลือของเด็ก ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันอาจารย์วันเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างนะครับกับเวอร์ชันอาจารย์มุราตะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเวอร์ชันอาจารย์วันนั้นจะ dark มากๆเลยจะไม่ค่อยมีแก๊กที่มันเยอะนะครับเท่ากับอาจารย์มุราตะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนนะครับที่อาจารย์แกนั้นต้องการจริงๆนะครับจนทำให้มันก็มีเวอร์ชันอาจารย์มุราตะที่พวกเรานั้นได้รับชมนะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชันภาพสวยแล้วกันเผื่อใครนะครับที่งงสำหรับเวอร์ชันอาจารย์มุราตะนั้นนะครับถามว่าต่างไหมจะต่างนะครับค่อนข้างหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นเวอร์ชันอาจารย์มุราตะนั้นนะครับก็คืออย่างช่วงตอนจบเลยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับการต่อสู้นั้นจะมีมุมฮานะครับจะมีมุมคลายเครียดกว่าเยอะนะครับก็คือทางด้านของกาโร่นั้นทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งแต่ละอย่างที่แกทำนั้นนะครับก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นฮีโร่ได้อะก็คือกะทำเรื่องร้ายๆนะครับแต่ในท้ายที่สุดนะครับคนมันแบบว่าดวงที่จะเป็นฮีโร่อะทำยังไงนะครับก็เป็นฮีโร่อยู่ดีนะครับซึ่งไอเนี่ยมันก็เป็นมุกอย่างหนึ่งละกันที่พวกเราได้เห็นในเวอร์ชันนะครับของอาจารย์มุราตะมันจะมีความ soft กว่าเยอะเลยนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงตอนจบก็ได้การต่อสู้จะเห็นว่านะครับไซตามะนั้นก็ไม่ได้สู้แบบว่าต้องการเอาเป็นเอาตายนะครับกับกาโร่อันนี้ก็ค่อนข้างไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เรื่องความโหดเนี่ยมันจะต่างกันนะครับและในตอนจบอย่างช่วงตอนจบเลย อย่างที่ผมพูดไปนะครับก่อนหน้านี้เวอร์ชันอาจารย์วันนั้นนะครับเหล่าฮีโร่คลาส S เนี่ยอย่างพวกหน้ากากวงหน้ากากหวานพวกเนี้ยก็ต้องการนะครับจะปลิดชีพนะครับทางด้านของกาโร่นะครับก็คือกาโร่ในท้ายที่สุดหนีไปได้ แต่เวอร์ชันนะครับของอาจารย์มุราตะไม่มีฉากนี้นะครับก็คือตัดไปเลยนะครับก็จะเป็นฉากที่ทางด้านไซตามะนั้นมาอบรมสั่งสอนนะครับทางด้านของกาโร่นะครับ feel แบบว่ากาโร่เองเนี่ยมีปมในใจเกี่ยวกับฮีโร่เยอะใช่ไหมเขานั้นนะครับจะรับฟังกาโร่เองนะครับแต่ปรากฏว่านะครับไซตามะนั้นดันเป็นคนอบรม และก็สั่งสอนกาโร่ในท้ายที่สุดนะครับแล้วก็กาโร่ก็ต้องจำใจนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นลองทุกวิถีทางแล้วนะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะต่อสู้เฮียไซตามะของเราได้ เรียกได้ว่านะครับก็คือมันจะมีความตอนจบที่แตกต่างกันออกไปของ2เวอร์ชันนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยจะเห็นได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอาจารย์วันหรืออาจารย์มุราตะนั้นนะครับจะมีความแตกต่างกันมาก อย่างที่ผมบอกไปผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้เป็นเวอร์ชัน1หรือเวอร์ชัน2นะครับก็คือเวอร์ชันอาจารย์วันหรืออาจารย์มุราตะอาจารย์วันนั้นน่าจะเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด ก็คืออยากให้มีความแตกต่างกันออกไปลดความ dark ลงนะครับก็อย่างเช่นเวอร์ชันอาจารย์วันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเวอร์ชันอาจารย์มุราตะจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวพอลงหนังสือนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็จะ soft ลงไปอีกนะครับอ่ะก็แล้วแต่ แต่ละคนนั้นนะครับจะไปรับชมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็รอในการรับชมได้เลยแหละครับชอบแบบไหนก็สามารถติดตามแบบนั้นได้และเดี๋ยวนะครับในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับบลัสกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีการปรากฏตัวขึ้นของบลัสอีกครั้งหนึ่งและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือมีการปรากฏตัวขึ้นนะครับของโบรอสนะครับแหมมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีการพูดการจัดเต็มแน่นอนเกี่ยวกับประเด็นนี้ขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาหน่อยละกันนะครับว่าการปรากฏตัวขึ้นของโบรอสครั้งนี้มันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างแล้วกันเนาะอย่างที่ผมพูดไปนะครับกับเวอร์ชันอาจารย์วันอันนี้ก็ต้องไปลองวิเคราะห์กันอีกทีนึงและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพันแมนวันพีก็ได้นะครับหรือการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ request มาได้ช่วงนี้เนี่ยจะทำวันพันแมนเยอะหน่อยนะครับก็คืออยากจะทำให้มันหลากหลายแล้วกันเนาะก็วันพันแมนนะครับก็เดี๋ยวมาแน่นอนทุกตอนในการให้ทุกคนได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอาจารย์วันเอยหรืออาจารย์มุราตะก็รอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมหากใครนั้นนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นของผมได้หรือในแอป Bilibili นะครับหรือใน TikTok ของผมก็ได้นะครับก็พิมพ์ไปว่า OverReview นะครับทุกช่องทางรับชมได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ